เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะเมื่อลูกหนี้ฉุนที่โดนทวงหนี้กลางร้านอาหารสุดท้ายมีการชักปืนออกมายิงเจ้าหนี้ถึงห้านัดนะคะแต่สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะช่วงจังหวะชุลมุนแล้วก็สิ้นเสียงปืนปรากฏว่าศพคนที่ตายคือตัวลูกหนี้ที่โดนทุบด้วยของแข็งจนตายคาที่ส่วนเจ้าหนี้โดนยิงเจ็บสาหัสห้านัดซ้อนปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ เกิดเหตุยิงกันภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งตำบลทุ่งขวางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีคนตายคือนายสิทธิโชคคุณสารพันธ์หรือเฮียศูนย์วัยห้าสิบหกปีข้างศพพบอาวุธปืนแมกกาซีนขนาดจุดสามแปดศูนย์ซุปเปอร์ตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้ยังมีคนเจ็บถูกยิงอีกหนึ่งคนคือเฮียเชียงหรือนายไพโรจน์ลักษณะวิเศษกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีถูกยิงตามลำตัวห้านัดกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสยองตอนค่ำวันที่สิบหกกรกฎาคม หญิงสาวคนสนิทเฮียเชียงซึ่งมาด้วยกันบอกสาเหตุมาจากก่อนหน้านี้เฮียสุนเป็นลูกหนี้ยืมเงินเฮียเชียงไปหนึ่งแสนแล้วไม่คืน วันนั้นทั้งคู่โคจรมาเจอกันที่ร้านจู่ๆเฮียเชียงลุกขึ้นไปทวงเงินเฮียสุนไม่ทันสิ้นคำเฮียสุนก็ชักปืนออกมายิงสวนคำถามแล้วเกิดการชุลมุนกันพอหลังสิ้นเสียงปืนก็พบว่าเฮียเชียงถูกยิงเลือดอาบส่วนเฮียสุนโดนทำร้ายนอนสิ้นลมตรงนั้น
หาเพราะเฮียสุนนะมันติดหนี้เฮียเชียงอยู่แสนนึงแล้วก็แค่เดินไปถามดีๆว่าเฮียเรื่องยอดหนี้ว่าไงมันชักปืนมายิงเลยอ่ะแล้วพี่คิดดูว่าสถานการณ์ที่แค่คุยแค่นี้มันต้องยิงกันด้วยเหรอ
สอดคล้องกับคำให้การของเจ้าของร้านที่บอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนดังรัวอีก ห้าถึงหก นัดพอวิ่งมาดูก็เห็นเฮียเชียงในสภาพโชกเลือดนั่งคล่อมร่างเฮียสุนก่อนจะมีคนแยกทั้งคู่ออกจากกัน พี่สาวของเฮียเชียงพยานอีกปากเปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกน้องชายทำธุรกิจฟาร์มหมูเป็นเพื่อนกับเฮียสุนที่มายืมเงินไปหนึ่งแสนบาทตามทวงแล้วไม่จ่ายมิหนำซ้ำยังชักปืนขู่จนไม่รู้ว่าจะทำยังไงกระทั่งวันเกิดเหตุก็คงไปทวงเงินจนกระทั่งเกิดเหตุร้าย
เขาไปถามว่าเมื่อไหร่จะให้อะไรเงี้ยแสนหนึ่ง
อ่า
แล้วเขาก็ชวนไปหลังร้านเหรอ เห็นเขาเล่าให้ฟังมาอย่างเงี้ย
ที่เขาเล่ามาคือฝั่งโน้นชวนไปหลังร้าน
ใช่ชวนไปหลังร้านว่าไปเคลียร์กันที่หลังร้านเลย
ญาตินำศพเฮียสุนมาตั้งบำเพ็ญกุศลผลการชันสูตรพบเฮียสุนเสียชีวิตจากการถูกของแข็งกระแทกที่ใบหน้าและท้ายทอยไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกยิงคดีนี้ผู้กำกับสภ.พนัสนิคมยืนยันพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรอให้อาการเฮียเชียงดีขึ้นจะได้สอบสวนขยายผลต่อไปถูกผิดอย่างไรพยานหลักฐานเท่านั้นจะเป็นตัวตัดสิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน